ผมนายแพทย์กุลวรรธน์ พรหมชัยวัฒนานะครับ ก็เป็นแพทย์อายุรกรรมทางด้านหัวใจและหลอดเลือด ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะหลังจากเป็นโควิดเนี่ยก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ post acute sequelae COVID infection นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือกลุ่มของ Long COVID นั่นเองครับ ในผู้ป่วยที่เป็น Long COVID โดยส่วนใหญ่ที่ทุกคนทราบกันดีก็จะมีอาการในเรื่องของไอเรื้อรัง รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ทานอาหาร ไม่ค่อยรู้รสชาตินะครับ โดยที่กลุ่มอาการใจสั่น หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม อาการหนึ่งในกลุ่มผู้ป่วย Long COVID ซึ่งก็จะพบได้อยู่ประมาณ 5% ในผู้ป่วยที่เป็น Long COVID ทั้งหมดนะครับ โดยคนไข้ที่มาด้วยอาการใจสั่นนะครับ เราก็จะแยกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะพูดถึงกลุ่มที่ 1 ก่อนนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่โครงสร้างหัวใจปกติ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นใจสั่นแบบชนิดที่เรียกว่าใจสั่นแบบเต้นสม่ำเสมอ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีพยากรณ์โรคดีนะครับ ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับ แล้วก็มักจะอาการค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ ผ่านพ้นไปช่วงหนึ่งนะครับ ในกลุ่มที่ 2 ที่เป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติทางโครงสร้างหัวใจร่วมด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความอันตรายมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือว่ามีภาวะเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน ในบริเวณหลอดเลือดหัวใจ หรือเส้นเลือดที่เกี่ยวข้อง เป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่อันตราย แล้วก็ จะทำให้เกิดอาการที่รุนแรง และก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายตามมาได้ครับ ถ้ามีลักษณะที่น่าสงสัยว่าจะมีความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจร่วมด้วย ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาตรวจพิเศษเพิ่มเติม เช่นการตรวจอัลตราซาวด์โดยตรงที่หัวใจ หรือเรียกว่า Echocardiography ร่วมด้วยครับ โดยทั่วไปเราก็จะให้การรักษาโดยการรักษาแบบประคับประคองนะครับ แนะนำโดยการให้พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับ โดยทั่วไปกลุ่มอาการลองโควิดชนิดนี้เนี่ยก็มักจะอาการดีขึ้นเอง แล้วก็หายไปภายในระยะเวลา 3-6 เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็น ในกลุ่มที่ 2 ที่มีความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจร่วมด้วย การรักษาก็จะเน้นไปที่ความผิดปกติของกลุ่มที่มีความผิดปกติของโครงสร้างหัวใจนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาเพื่อควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ หรือว่าอาจจะพิจารณาการให้ยาละลายลิ่มเลือดในผู้ป่วยบางคน การป้องกัน ภาวะลองโควิดที่ดีที่สุดในทุกวันนี้ก็จะเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนั่นเองครับ